าพดิมันต้องดีหน่อย อันนี้ได้ไหมเนี่ย เออ ขึ้นอยู่ โอ้โห damage ทีละแค่ ชาติไหนจะไปถึงครึ่งวันเนี้ย แนะนำตอนตีอะเวลห้าสิบหรือว่าเวลห้าสิบถึงร้อยขึ้นไปอะตีสบายดิ อืมนี่ถ้ามีคนช่วย ตีตีตียิงยิงยิง โอ้โห นานจัด นะผมตัดไปตอนที่มันกำลังจะตาย นี่ครับมันกำลังจะตายนี่ นี่เรียกมันเหลือสีแดงนะ ยิงยิงเอื้อตาย เพื่อนตีมันเอาหายไปไหนอะเพื่อนผม มันผมมันแอดเพื่อนเขาเนี่ย เออเออมันหายไปแล้วบอสเอ้าแล้วหน้าสติ๊กผมหายไง เอาไงอะอ๋อมันอยู่ใน item พลังปืน ยิงยิงยิงเพื่อนฉันยัง damage ยังไม่ถึงครึ่งเลยเพื่อน เพื่อนอย่ารักกดเพื่อนเลยอ่ะไม่ได้อะไรของเลย โอ้ยเสียใจจัดเลย เพราะว่าจะทำปกตอนตัดอยู่อะ แบบของพี่รีบอร์นอะ หรือว่าของแบบช่องพี่รีบอร์นอะ หรือว่าช่องแบบพี่ไข่ตุ๋นอะที่เป็นรูปโปรไฟล์อะเออผมก็อยากลองทำไว้ เงินผมมีหนึ่งพัน ซื้ออะไรไม่ได้อะ มา warp เลย warp เลยทำไมฟาร์มโตดีครับรออะไรอ่ะ มาทุกคนผมจะบอกเลยนะ นี่ดูดูด้วย